ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ครับ พักเช้าเก็บงานให้ นายันก่อนครับ5 ไร่ เที่ยวเดียวไม่หมดครับเนี่ยเตรียมอุ้มไปแล้วผมมาที่หลังเนี่ย เอามอเตอร์ไซค์มา โมไปหว่านข้าวมาครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ โดนัลด์ดัก <laughs> เป็ดไร่ทุ่ง นี่ครับที่เรากินไข่กันนะไข่เป็ดไข่เป็ดเนี่ยเขาเลี้ยงกันอย่างเงี้ยฮะ ตามทุ่งแล้วเขาก็จะไข่ในเล้าไง มีให้เก็บกันทุกวันดูไซส์ครับปั๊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 บเลยมั้ง เดี๋ยวไปเหยียบเป็ดหลังแบนเขานะ <laughs> มาเลยครับ จัดไปครับอุ้มแรกเดี๋ยวผู้ใหญ่คมลากไปขายก่อนครับเดี๋ยวเราฟังราคาที่วันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ นี่ ปิกอัพคันเดียวครับ ครับเที่ยวสอง ได้ราคาป่ะ 9,500 โอ้ราคาดีอ่ะ ก็โอเคครับเราเสร็จของระยันมาแล้วนะครับผมก็กลับไปเอาเทเลอร์มาแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บนี่ข้าว85ครับ เกินนาอีกแล้ว ระดับท่อแตกครับเลยเดี๋ยวพาชม85นาพี่ถม ใครก็รู้ว่าเขาแชมป์ อ๋อไม่ใช่85ครับ95นี่ โอ้ ดูรวงครับเนี่ยยาวรวงยาวแต่เม็ดไม่ยัดนะ เนี่ย รวงยาวลิบเลย โอ้ถ้าเป็น85สภาพนี้นะเอือกเลยนะ ตึกเลยดูครับเลย รวงแทบถึงหัวคันไร่หัวคันนากันเลยทีเดียวครับโอ้โห เอาเรื่อง ดีจัดครับ ไปครับเดี๋ยวเราลงเกี่ยวรอเจ้าของนาเลยครับ ไปครับลงเกี่ยวเลยครับ ดูข้างบนนี้เลย <laughs> รวงยาว อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน พี่ด้าน3 ไร่ปะ3 ไร่มา โอ้โหจะเอา3 ไร่จะล่อ8 เกียร์เลยเหรอ ว้ารถลากบอกเอา8เลย เป็นข้าวต้นอ่อนครับ แม่ข้าวเหลืองดีจังเลยฮะ แปลงนี้นี่ top form ตลอด ว่า ข้าวต้นสูงด้วยครับ รวงแทบถึงหัวคะนาเลย <laughs> ว่าเอ็นออกมาเหลืองสวยเลยครับ มาครับบริการต้นไม้ครับ นี่ครับที่มาของคำว่าเปิดก๊อกน้ำทำนา ไงล่ะ โอ้ ชะแง้เขาห่างนะครับ จะดูแบบ ดูเหมือนรวงยาวดูดีเวอร์นะ แต่ดูต้นดีแต่คือจำนวนเม็ดเราก็ไม่ได้เด็ดมานับต่อรวงว่าเม็ดเต็งเท่าไหร่อะเนาะ แต่ถ้าเรื่องความยาวของรวงเนี่ย ยาวจริง เดี๋ยวรอลุ้นครับดูดีแบบเนี้ยดูแบบเนี้ยจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย
ที่แตก
แตนเนี่ยไว้ไหมนะพี่ แตนลิ้นหมาเนี่ย
โอ้ยว่างั้นแหละของเขาว่าจะอยากไปไว้ที่ไหนแล้วนะ ล้มข้าวก็ล้ม
เล่นปุ๋ยไปกี่ลูกกันเนี่ย
สามสี่สามลูก
ฮะ3 ลูกไร่ละลูก
อะไรลูกคนนาดำอ่ะ
เกินนาอยู่แล้วนะจะโผล่แล้วนะ
เนี่ยรออยากจะไปตัดอีหน่องก็ครึ่งวิ่งแล้วการจะได้เรื่องป่ะ ล้มมันถึงล้มเขียวอีด่างแต่ครึ่งบนนี่เราป่าไปแล้วเหลืองนิดเลย
ไม่รู้อะ จะไปเอาไหมอะแล้วแต่พี่อะ
หรือจะรอทีเดียว หรือจะรอทีเดียวแต่เหลืองแล้วบนอ่ะเดียวเราป่าดินไปเหลืองเอ๊ะจะต่อแล้วส่วนนะ
โอ้ไม่รู้แล้วแต่
ฮะ
เจ้าของ
<laughs> มันจะเป็นงานเปล่า
โอ้มีไปเก็บอีก5 ไร่เอง
เหรอ
แล้วแต่พี่อ่ะ
เอาไว้พร้อมกันก็ได้มั้งงั้นนะ
แล้วแต่ครับ
สัก3 วัน 3-4 วันแต่โหแต่มันเขียว
แต่ไอ้พวกนี้รวงมันยาวแต่อย่างเงี้ยมันห่าง
ห่าง ก็95กับอย่างนี้เนี่ยรวงยาวแต่อย่างไงก็ห่างไง
ขี้โลกไหมพี่
ไม่ค่อยกิโล
ทำง่าย
ทำง่ายแต่อย่างว่ากันแหละเนี่ย96วันเนี่ย
เนี่ยนะโอ้
34อ่ะ
96นู่นนะโผล่แล้ว โอ้
มันไม่งามโอ้โหไหนหนองนี่เลยกัน
สูงแค่คอเลยอะ
ตัดอีเด้งอย่างนี้เนี่ยไม่ก็เราฝาบหน้าดินมาไงไถตากไงแล้วใส่ปุ๋ย2ลูกนั้นหนองอ่ะ
ทำไมมันสูงกันอะ อ๋อ
ใส่15 วันเองแล้วไม่เคยใส่อีกเลย
4 เกียนซะมั้งพี่ดูแล้วยังเหลืออีกเยอะอะ เนี่ย
เพราะว่าทำให้ปลูกยังไว้ไม่ดีหรือเปล่ายังว่าเป็นหวานนี้ที่15ไร่ล่าง ยังนึกว่าเบอร์20หรือเปล่า
เบอร์20ก็ได้ หน้าฝนจะล้มมาดิเนี่ย
ใช่ไงเนี่ยหนองล้มไง
ข้าวเนี่ย ล้มปะล่ะ
ล้มมาดิ
ใช่ แปลงในล้มนะครับ ข้าวต้นอ่อนเนี่ย กระดูได้ข้างคะนาเอ็นแทบถึงหัวคะนาเลยอ่ะ ไป
อะไรล่ะ
ไปครับ เจ้าโผอุ้มแล้วไปครับลุย สวยอยู่นะข้าวไม่เขียวนะครับ น้ำหนักก็ ดีเลยใช้ได้เลย ไปครับ อุ้มแรกเดี๋ยวเทก่อนเลยครับผม แดงแชทเลยฮะ แดงแชทเลยโอ้โห เอาเรื่อง ผมนี้ก็ราวๆ2 เกียร์ครับเทไปแล้ว เป็นข้าวนาดำนะครับผมหว่านปุ๋ยไป3 ลูกนะครับ96 วัน น่ากลัวพี่ถมนี่จะได้ใกล้ๆหมื่นนะ เดี๋ยวโทรถามพี่นาฏมาลาก มันเหลืองจ้าเลยอะเกี่ยวข้าวต้องให้สีนี้ครับ ถึงจะได้ราคา ถ้ารอได้ก็รอครับ ถ้าเกิดฝนฟ้าจะมาหรือน้ำจะท่วมก็ติดเขียวก็เกี่ยวไปเลย ดูข้าวไหลครับ สะใจอะ โอ้โหดูดิ โอ้ไหลดี สุดยอดเลย ข้าวก็ไม่ได้แน่นมากเนาะ บางๆแต่แม่ เข้าท่าครับ ถ้า95ถ้าเกี่ยวมาที่ว่าดีก็เขาก็จะมีพี่ถมนี่แหละที่ผมเกี่ยวมานะ จะเป็นเกียร์อีกแล้วครับ ก็ดูไหลเลยครับนะ ไหลไม่มีขาดครับ ก็ครับกระทงนู้นหมดไปแล้ว เต็มอุ้มนี่แหละครับ รอชมได้เลย เห็นน้อยๆแบบเนี้ยเป็นเกียนเนี่ยกว่าด้วยแล้วเราได้ในอุ้มมาแล้วประมาณเกียนหนึ่งแล้วจากกระทงนู้น ครับโอ้ไม่ถึงกับล้นครับโพ ตีว่า3เกียนทั้งหมดน่าจะได้อยู่ราวๆ3เกียน70 3เกียน80ครับ ก็ถือว่าดีครับข้าวเบาได้ระดับนี้ สุดยอดแต่ถ้าเป็น85นะผมบอกเลยถ้าสภาพดูเอือกอย่างนี้นะได้ดีกว่านี้เยอะครับ85หรือเบอร์20เนี่ยนะครับ แต่ก็อันนี้ก็รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวเจ้าของนาเขาปลูกไว้50ครับ เดี๋ยวเทเขาปลูกก่อน
อันนี้จะเอากระบวนไหนเข้าเผือกก่อนอารมณ์มันทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวไปลงแล้ว
เหลืองจ้าเลย
ต้องขยับไปกัน50เออ เทก่อนดีกว่าเดี๋ยวเหลือเยอะเกิน
เทก่อน
โอ้ยเทก่อนก้าวไป
เทเขาปลูกก่อน
อ๋อ
โอ้โห
ต้องแล้ว
นี่มันโคตรกระบวดเลยเนี่ย
ไม่หมด
โอ้โหดูดิ
แม่มัน
โอ้โหใหญ่ อันนู้นเขาปลูก50ครับ
เฮ้ยอยากลงนะ
ไปครับโอเคเดี๋ยวรอวางราคาที่จะจ่อยไปขายครับเดี๋ยวแล้วเขาปลูกไว้50ถังนะครับผม ก็ที่3ไร่นะครับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับข้าวเบานะฮะ ก็ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ทำดูครับเจ้าของนายืนยันว่าไม่กิโลครับทำง่าย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามทางที่ช่องผมด้วยนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วฮะสวัสดีครับ ตอนนี้เขาปลูกไว้ลงบ้านครับผม ก็นี่นะครับ นี่ จริงๆของเขามีอีก6ไร่นะครับแต่ให้ผมเข้าไปเก็บ ครึ่งนึง ก็ผมยังไม่ไปเก็บให้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราหากินเราต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพเราไม่ใช่ใกล้ตรงไหนก็ลงจวกเกี่ยวตรงนั้นผมไม่ทำแบบนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วไม่มีคำว่าปลอมนะฮะผมบอกว่าคิวนั้นเขานัดผมไว้ผมต้องไปเก็บเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้าไปรอผมที่นาเดี๋ยวผมกลับมาเก็บให้ เนี่ยคืออะไรครับมาตรฐานตัวเราครับ คือถ้าเราทำแบบเนี้ยเราก็ถือว่าเราเป็นคนที่มีคำพูดอะมีสัจจะเรารับปากเขาเราก็ต้องไปใครหาเราไม่ต้องกลัวได้คิวแน่ครับถ้าเรารับปากแล้วเราไม่มีแบบไปบิดคิวเขาให้ใครแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าทำคลิปแล้วจะทำอะไรแบบนี้นะผมหากินแบบนี้มาตลอด ไป ไงเจอกันคลิปหน้า